เบิ้ล ปทุมราชยอมรับภาพคลิปที่มีการจูบปากกับก้องห้วยไร่จนกลายเป็นกระแสไวรัลนั้นเป็นคอนเทนต์ที่แบบหยอกล้อกันในการแสดงพร้อมกับออกตัวไว้ก่อนด้วยว่า ขออย่าดราม่าเรื่องนี้แล้วเราสองคนให้เกียรติเพศตรงข้ามเพศที่สามเสมอการเล่นตรงนี้มันเป็นแบบพี่น้องหยอกล้อกันจริงๆแล้วเราสนับสนุนทุกๆเพศอยู่แล้ว ซึ่งเบิ้ลยังติดตลกด้วยว่าถามว่ากลัวจะเป็นจริงไหมถ้ามันจะเป็นก็ไม่เป็นไรหรอกเขาก็มีเมียมีลูกแล้วน่าจะรับได้ครับ ส่วนผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่นั่งรอเขาหน้าบ้านเผื่อวันหนึ่งเขาเลิกกับเมียผมก็มีแฟนครับคือเราต่างคนต่างมีครอบครัวครับแต่เรามีกันและกัน ซึ่งในแต่ละเวทีการแสดงนั้นก็จะมีคอนเทนต์แต่ละที่แตกต่างกัน เพื่อให้ผู้ชมมาสนุกกับการแสดงของตนและก้องห้วยไร่ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ